สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มีมีแดดเนาะพี่น้อง บดมืดมื้อเลยเนาะพี่น้อง และ กะลมกะแห้งได้พี่น้องเอ้ย และมื้อนี้สาวคำกะมาหน้าเนาะพี่น้อง มาหน้ากับน้องเอและก็แม่เฒ่า กะเพราะว่า อันพาน้องเอมาอยู่หน้าพี่แหล้วเนาะพี่น้องอยู่เฮิรนผัด ไปตะหานขนมหั้นนะพี่น้องก็เลย มันไปตลอดค่ะเนาะพี่น้อง อันได้ ซื้อขนมให้เพิ่นเลยๆเนาะก็เลยพาเพิ่นมาอยู่หน้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวค่ำก็กำลังสิไปอัน ตักน้ำเนาะพี่น้อง อัน ไปตักน้ำมาไว้กินเนาะพี่น้อง อยู่พูนละฟ้าโห้ยน้ำกะน้ำกินกะพี่น้องเอ้ย อัน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้องว่าน้ำช่างเฮาอยู่ทางเลอเนาะ เพราะว่าอันตอนสูงที่ว่ายามฝนสาวคำกะเคยอันพาพี่น้องไปตักแล้วเนาะ เทื่อนึงหั้นนะ แต่ว่าในทรงนี้ก็ยังมีทันแห้งเนาะพี่น้องน้ำบ่อนเก้านั่นละ เดี๋ยวอันไปตักน้ำกันเนาะพี่น้องน้องเอก็ได้ น้องเอก็กินขนมอยู่คันคันอยู่เฮิรนนี่โอ้ยไปตอนนี้ไปตะหานตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮินฮ้าน
หน้าก็เมาเมาลินแต่ขี้ดินพี่น้อง ก็เลยพาเพิ่นมาเล่นอยู่หน้า ฉันผัด จนบ่มีหนเงินซื้อขนมเฮอพี่น้องเอ้ย ไปดูกระดอหั่นนะ อันมื้อเช้าก็ไปตั้งแต่เช้าๆ ก็เลยชวนกันออกมาเล่นอยู่หน้าพี่ละวะ เดเนาะพี่น้องคู่เฮาก็เบิ่งเนาะกิ่งน้อยกิ่งเยอะเนาะพี่น้องสลากันหั่นนะ เดสิห้ามเอาน้องเอก็ถือไปเลย น้องเอแห่งย่างไปก่อนเนาะพี่น้อง ไปพูนละ ฝ่าโหยฝ่านั้นพูนละพี่น้องเอ้ย ย่างตามเฮอหน้าไปเลย มื้อนี้ก็บด บดหมดมือเลยแต่ก็มีที่หนาวได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แบบอากาศพอดีหั้นนะ แบบนุ่งเสื้อแขนสั้นก็ได้ มีที่หนาวปะเลอมื้อนี้ ย่างตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปเนาะพี่น้องอันช่วงนี้ก็ผู้เลิกกะอัน แล้วข้าวแล้วน้ำหมดแล้วหั้นนะพี่น้อง กะอยู่อยู่ไร่อยู่นากะเงียบๆแด่เนาะพี่น้อง มีแต่อันช่วงยามตอนแลงหั้นแหละผู้เลิกก็หาโง่เด้ หาโง่หาควาย มาเกือเป็ดเกือไก่เด้ยามแลงๆกะ เสียงแซวๆอยู่แถวนาหั้นนะพี่น้อง ค่ำๆแล้วกะเมือเฮือน ช่วงกลางเว้นเดี๋ยวนี้เสอะ มีมีเพิ่มมาหน้ากะ เพราะอัน น้องเอกับสาวค่ำนี่แหละเนาะพี่น้องกับแม่เฒ่ามาหน้าแถวนี้หั้นนะ กับแถวบ้านหนองกึมกับแถวฟ้าห้วยก็มีอยู่ เขาเจ้าก้นมันเด้พี่น้อง ผู้น้องเอก็แห้งแล้นไป ไวมาไวพี่น้องเอ้ย ผู้ไปผู้แหละ เพิ่นแฮ่งไวแหล้ว เคยไปตักน้ำนำแต่ตอนน่ะ พี่น้องเอ้ย ทางหลังกะแม่เฒ่าเด้อนำน้องเอ ไปตักน้ำกะ พอดีอันสามคนเลยเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าก็มานำ มานำน้องเอแหล้ว แห้งแล้นก่อนพี่น้องเอ้ย น้องเอก็ได้ ดื้อมาดื้อ เด้ แม่เฒ่าก็ได้ ถือเสมหนึ่งได้จะว่าเพิ่นสิอั่นหาขุดกระปูเลยเฮ็ดพี่เลอเสม เอเอ้ยเอเอ้ยพี่เลิศไว้แต่แท้เอ จื้อแต่แท้ได้จื้อน้ำสร้างแต่แท้ได้ แห้งไปก่อน บ่อนนี้ก็บ่อนแรงโง่เฮาเนาะพี่น้องเด้ บ่อนผู้โง่เฮา แรงก็หาโง่มาผุนี่แหละ แห้งไปไวแล้วเท้าเอเพิ่น น้องเอน้องเอนะสิเลิกน้ำสร้างนะน้องเอ จื้อบ่ไปทั้งเลิกนำบักละ เอเอ้ย มาทางพี่เอ มาพี่ลูก มาพี่ มายังมา <laughs> ไหวมาไหวพี่น้องเอ้ยเห็นละ ฮั่น เพิ่นแหงนำทาง เยี่ยมน้ำได้ลูก เกิบก็มีถือพี่น้องเอ้ย เฮอเซอร์กะ ถอดออกนะ แถวนี้ก็ป่าหกเนาะพี่น้อง เนี่ยเป็น เป็นป่าแถวนี้เนาะ ลมก็แห้งๆนะพี่น้องเอ้ยซัดวูดๆอยู่ เด็กเคยสิฮอดน้ำสร้างเฮาเลย ผู้นำทางกะไวมาไว ค่อยไปเด้อเอยันเหยียบน้ำได้ลูก ไป ข้ามห้องข้ามโหยตัวนี้ไปเนาะพี่น้อง ค่ะฮอดน้ำสร้างแหละ เด้น้ำสร้างก็ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดโฮไว้เนาะพี่น้อง เนี่ยน้ำสร้างกะ ตัวนี้มันคุ้นมีเอาเนาะพี่น้อง มองนี่คุ้นแล้วนะ มีเป็นตากินแล้วมองนี่ คุ้นแห้งอะไร สิขึ้นไปเบิ่งทางเทิงผู้พี่น้อง ผู้น้องเอพาขึ้นเลย อย่าไปเครือสร้างอะไรลูก เบิ่งมองนี่ เด้พี่น้องใส่อยู่เด้อ อย่าไปเครือสร้างอะไรลูกย้ำมา ย้ำมา นี่พี่น้องใส่ใส่ได้ สร้างนี้เนาะ เดี๋ยวสักคำจิตักน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ขอกะเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอาคู่เสื้อไม่ขอนี่บ่แม่สิตักลูกแม่สิตัก เดี๋ยวสำหรับสลามนี่ก็แม่นอืบยันยันแบ่ตกเนาะพี่น้อง ก็เลยอืบไว้ยันงูควายพี่น้อง
เนาะพี่ตก
น้ำเฮาก็ตักเรียบร้อยคู่นี่สิบ่เอาเต็มเนาะ เพราะมันเยอะกว่าคู่ตัวนี้เด้ เด้คู่ซ้ำคู่นี่แหละเนาะตักไปเทนใส่ตัวนั้นหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวสักคำก็สิหาบมือเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้อันตักน้ำเต็มคู่แล้วก็หาบมือก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้น้องเอกับเมกะ มือพุ่นเลย ย่างก่อนเลยน้องเอกับเนาะพี่น้อง ปีนตะฟังโห้ยพี่น้องเอ้ย มาเทงก่อนบัดนี้แม่ แล้วเราจะลงมาคูดดอกกระปูนะปะ เราเอาน้ำมือไว้ก่อน แล้วเราสิพาเอมาขุดเลย ไปเมื่อเทงลูก ไปแล่นแล่นแล่นตอนนี้เราก็ห้ามน้ำมาหอดเทงแล้วเนาะพี่น้อง เฮิงเติบมันนี้สักคำสิห้อยไว้นี่ล่ะ มีได้เอาหื้นเทิงเนาะพี่น้องบัดเวลาเฮาอัน สิตากินกับมันสิง่ายเด้ สิห้อยไว้ข้างเทงนี่เนาะพี่น้องรับคุนี่สิห้อยไว้นี่เนาะพี่น้อง และอันสำหรับคุตัวนี้เนาะ สิหุ่นไปทอไว้อยู่ตุกอยู่เทิงเถงเนาะพี่น้อง สิหิ้วหุ่น ตัวนี้ ตอนนี้อันสาวคำกะตักน้ำมาหอดเถงเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิพาน้องเอไปหาคุดกระปูเนาะพี่น้องคุดกระปูตามมันเฮือหน้าพอละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน สิอันพาน้องเอไปคุดกระปูก่อนเนาะ และโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำมาเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย <laughs> พาน้องเอไปขุดกระปูก่อนพี่น้องเยอะอยู่บ่เจ้าเห็นมองนั่นไหมแม่ยังลูกเอาไปเสื้อคู่ไปกระปูนะเบิ่งมือแม่เบิ่ง อืมเอาไปเสื้อคู่ไปปูนี่อะ นั่นบ่เอาว่าซั่นแม่ เห็นบ่แม่หูมัน